โรคปอดอักเสบนะคะ เป็นโรคที่ทำให้เกิดความรุนแรงได้ทั้งในเด็กนะ แล้วก็ในผู้ใหญ่นะคะ ดังนั้นเนี่ยช่วงนี้นะคะกำลังมีข่าวอยู่นะ ใครที่สนใจในเรื่องของการป้องกันนะคะ สามารถป้องกันได้ด้วยวัคซีนนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือปอดอักเสบเนี่ยเป็นโรคที่เกิดจากหลายเชื้อมาก ทั้งเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรียนะคะ แต่รู้ไหมคะว่าเชื้ออันนึงที่มีผลเลยที่ทำให้เกิดการเป็นปอดอักเสบที่รุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะ ก็คือเจ้าเชื้อตัวนี้ค่ะ ชื่อว่านิวโมคอคคัสนะคะ ซึ่งเป็นสาเหตุนำเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งในเด็กแล้วก็ในผู้ใหญ่นะคะ ตัวนิวโมคอคคัสนี้ค่ะมีวัคซีนป้องกันก็คือเป็นวัคซีน ไอ พี ดี ค่ะ วัคซีน ไอ พี ดี ในปัจจุบันนี้นะคะ มีหลายตัวมากเลย ในเด็กเนี่ยเราจะมีทั้งหมด สาม แบบให้เลือกค่ะ ก็คือแบบ สิบ สายพันธุ์ สิบสาม สายพันธุ์ แล้วก็ สิบห้า สายพันธุ์นะคะ แต่ในส่วนของผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าเป็นผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะ หรือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปแล้วมีโรคประจำตัวนะคะ อย่างเช่นบางคนเป็นโรคปอดโรคหัวใจนะคะ แล้วอยากจะเสริมเรื่องของภูมินะคะ ในการป้องกันตัวนิวโมคอคคัสหรือว่าตัวปอดอักเสบนี้นะคะ ก็สามารถฉีดได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าวัคซีนปอดอักเสบในผู้ใหญ่จะฉีดอีกตัวนึงค่ะ เราเรียกว่าตัว ยี่สิบสาม สายพันธุ์ค่ะ โดยฉีดตัว สิบสาม สายพันธุ์ก่อนนะคะ แล้วก็กระตุ้นด้วยตัว ยี่สิบสาม สายพันธุ์หลังจากนั้นประมาณ สอง เดือนถึง หนึ่ง ปีค่ะ วัคซีน ไอ พี ดี นะคะ จำนวนเข็มจะต่างไปในแต่ละอายุนะคะ ใครมีข้อสงสัยนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ข้างล่างเลยค่ะ